ฮัลโหล มารีบก่อนรีบก่อนซุปเปอร์ด่วน
พี่พิมพ์มาแบบเร็วมาก เราต้องแบบตั้งสติพร้อมรับมือกับพี่พิมพ์
โจทย์ของเราวันนี้ก็คือการต่อสู้กัน ที่เขาจะใช้จริงๆทั้งหมดเนี่ยแค่ 15 วิภาพก็จะต้องออกมา strong เพราะเราเป็นนักสู้ เราเป็น fighter ทุกคนจะต้องแข็งแรง
ไม่เคยมีแบบประสบการณ์ทางด้านแบบถือดาบหรืออะไรก็แล้วแต่จับดาบเอยนู่นนี่เอยหนูไม่มีเลย
positioning ของเราจะต้องสวย เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่อยากได้เนี่ยอยากให้อติล่าเนี่ยมาเป็นพระเอกถูกสี่สาวลุมล่าอยู่ตรงกลางเลย สีหน้าทุกครั้งที่ออกท่าพี่ขอแบบออกเสียงเลยก็ได้ ถ้า you กลัวว่าหน้า you ทำไม่ได้ you ออกเสียงเลยอะ go start action ปุ้งปุ้ง หลบ ลงกับพื้น ตั้งท่าสวยคนที่สอง ปึ๊บ ปัง อ่ะแทงเข้าไปหนึ่งสองสามแทงปาด ดึงออกสวยๆ
อาติล่าวันนี้เธอตายแน่ ต่อให้อยู่ทีมเดียวกันเราก็จะฆ่าค่ะ
ทำไมต้องโกรธเราขนาดนี้ดูยินดีกันมากนะ ดูสนุก
ทีมที่2นะครับ ทีมพลอยซอนย่าครับ
เรามีตัวช่วยก็คือตรงที่ว่าเรามีอติล่าได้เปรียบตรงที่ว่าเขาได้เคยเรียนศิลปะการต่อสู้มาบ้าง ก็คิดว่าผู้หญิงสี่ลุมผู้ชายหนึ่ง น่าจะออกมาสวย มาของเรานะคะ สีชมพูอันนั้นคือเกิน อันนี้คือข้างหน้า
ชอบพี่พิมพ์อะมีการวาง mark มีการแปะ mark เออเขาดูมีความเป็นทีมเวิร์กดีนะ
เอาท่าจบสุดท้ายเลยอะ
ตอนที่บอกว่าดูท่าจบเนี่ย เราคิดว่าโอเค คงถ่ายท่าจบก่อน แล้วท่าที่เหลือเนี่ย ก็คือมาถ่ายที่หลัง
เดี๋ยวพี่จะให้เราเริ่มกันตั้งแต่อันที่เราฟันดับข้างบน แล้วก็ที่สาวๆดึงออก แล้วเสียบสุดท้าย แค่นั้นพอ ลองนะ 5 4 3 2 1 attack ลองปั้ง ออกถอย เทเข้า one two three
action เยอะดีอ่ะ
ออก ลง โอ้โห จบที่แบบว่า perfect มากที่พี่ต้องการ
พี่พิมพ์ครับ พี่พิมพ์ครับ มันได้แค่ท่าเดียวนะพี่
ได้แค่ท่าเดียว เอาท่าสุดท้ายก็แล้วกัน เอาท่าเสียบ ตกใจเหมือนกันว่า อ้าว แล้วที่เด็กๆทั้งหมดเนี่ยซ้อมกันมาท่าเธอแต่ละอย่าง positioning ที่เราวางไว้เนี่ยก็ไม่ได้ก็ต้องมาตัดหลาย ๆ ท่าที่เรามีก่อนหน้านั้นเป็นท่าจบท่าสุดท้าย
ที่ซ้อมมาแล้วคืออะไรอะซ้อมแบบซ้อมเยอะมาก
เฮ้ย เราจบท่านี้ก็ได้วะ พี่จะทำสองแบบ พี่จะจบท่านี้หนึ่งแบบ แล้วดึงออกอีกหนึ่งแบบ โอเคไหม
ได้ทีละคันนะครับ
สองท่าไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เสียบเข้าคือหนึ่งท่าคือเข้าคือหนึ่งท่า
ไม่ได้ครับ ถ้าพร้อมกันอย่างเงี้ยฟุบๆเร็วๆเลยอะได้
อ่ะโอเค งั้นเราเอาด้วย speed เร็วนะคะ 5 4 3 2 action ปุ๊บออกชึบ โอเค อันนี้คือจบ
Inner ตอนนั้นก็เรากำลังจะตายแต่เราแบบ ไม่ยอมตายง่ายๆ เราจะต้องตายเป็นกับเป็นลูกผู้ชายอ่ะ
อย่าลืมนะ เราส่งเสียงเวลาเราทำนะ It's action, we're fighting, we're fighters. Are you ready? อ่ะขอฝนก่อนครับ
ขอแฉะสักทีไม่แฉะนานแล้ววันนี้แบบ ฝนตกค่ะ
ตอนฝนไปทางร่างกายรู้สึกดีมาก รู้สึกแบบ เฮ้ย Charlie Angel หรือเปล่าอะ
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 action เอาเร็วเร็ว
สวย คริสว่ามันดีมาก ที่คริสบอกว่าดีเพราะมันเป็นแบบ มันเป็น system มากเลยอะแล้วอาติล่าก็ดีมาก
จริง ๆ แบบมี story ยาวกว่านี้นะครับ เสียดายดิผมเซ็งอ่ะ ผมเซ็งมากๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะจัดท่าซ้ายนิดนึง ให้แบบไม่ตัวไม่หันหน้าหากล้องนิดนึงพี่อยากให้หันข้าง เพราะกล้องอยู่ตรงนี้เราขอเฉียงไม่งั้น you จะเป็นตัวแบนเกินไป เธอไปข้างหน้านิดนึงใช่ค่ะท่าสวยเลยขาอย่างนี้เลยนะ
เทคที่ 2 ของทีมพลอยซอนย่านะครับ
5 4 3 2 action เสียบเร็ว สุดยอด
ทรายทำถูกใจแม่ทรายมีสะบัดกระโปรง
เอาท่าจบ
ปิมสวยนะ แขนอะวงแขวนวงแขนขึ้นไปอะสวย
ปริมก็สวยมาก แล้วปริมเป็นคนเดียวที่ cut และยังง้างแขนต่อ คุณเต้นอาจจะยังไม่ได้สั่ง cut แต่ฝนยังไม่หยุดชีก็เล่นต่อ โดยที่ไม่มีใครบอก คริสว่าดี
เออรู้สึกตัวเองซาดิสนะฆ่าคนแล้วปุ๊บยังมาโพสแบบ สวย
เด็กทุกคนเสียบเร็วๆเลยนะ
เสียบเร็วเสียบเร็ว
เออ ต่ำๆเลย
ให้แทงไปต่ำๆ หนูก็แบบโอเคเล็งแทง <laughs> แทงอาติล่าตรงเป๊ะเวอร์
คือ story คือผู้ชายมีเมียหลายคนนั่นเอง แล้วเมียก็มารุมตี
take สุดท้ายแล้วนะคะ ขอเสียงขอพลัง ขออารมณ์ we are fighters เต็มเสียงเลยนะ
มันเหมือนแบบมีพลังบางอย่างอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหูพอฝนมามันได้อารมณ์นั้นมากอะ
5 4 3 2 action ไป ออกเร็ว
โอ้ยโดนบัง
ขอหยุดครับ
ริมโดนบัง
อาจจะดีกว่าของพี่บีก็ได้
หน้าอย่างนี้เลยแหละดูหน้าเห็นไหม happy ไหมคะ เก่งที่สุด เก่งที่สุด
ขอบคุณทีมพลอยสัญญานะครับ
หนูว่าทีมเราชนะแน่นอน
คือมัน perfect มากค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นคำว่าแพ้เลยอะ